แม่แหมช่วงนี้ผมยิ่งขยันลงคลิปซะด้วยสิ เอาล่ะก่อนที่จะเข้าคลิป กดติดตามกดไลค์ถ้าไม่งั้นผมจะส่งผีในเกม Roblox ไปหาพวกคุณเอาล่ะท่านผู้ชมสวัสดี ไดโนเสาร์สิบแปดล้านปีทุกท่านด้วยนะครับกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้เพราะคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายและความรุนแรงเป็นอย่างยุ่ง อย่างยุ่งเอ้ยอย่างยิ่ง เอาละ ผมเคยผ่านมาแล้ว แต่ ผมจะผ่านมันอีกรอบหนึ่ง เราต้องดูก่อนนะฮะว่าเพื่อนคนไหนดีถ้าเพื่อนคนไหนเล่น ไม่ค่อยดี ไม่ต้องไปคบกับมันฮะไม่ต้องไปคบกับมัน คือผมต้องเช็คแบตนะครับเพราะว่า มันไมค์มันช็อตเวลาชาร์จแบต เป็นอะไรไม่รู้ บูด สามคนไหวชิวครับ สามสี่คนไหวเลย มันจะมีเทคนิคการ ทำไม้ครับทำไม้ทำหน้าต่าง แล้วก็ออกซิเจน เอาละฮะเราเปิดมาเราก็กระตุกเลยนะฮะเพราะว่าอืมสภาพ แป๊บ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  เอาล่ะท่านผู้ชมเราเข้ามาในเกมแล้วนะฮะเราก็จะเปิดประตูกันเลยอย่างแรก เกมนี้มันก็ชิวๆฮะแบบ ไม่เท่าไหร่อ่ะเอาน้ำมาด้วยไม่แบ่ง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  แบ่งแบ่งอะแบ่งมาดีแล้ว <laughs> แบ่งมาดีแล้วเดี๋ยวเพื่อนกระทืบ กด skip ได้ฮะกด skip ได้ แต่สำหรับมือใหม่อย่ากดเลยครับผมให้ ให้แบบซึมซับบรรยากาศนิดนึง แต่ว่าผมโปรแล้วอะ pro player โปรเกมไอ้หยอก มาเหลือไว้ให้เพื่อน แล้วพวกหีแตดมันไม่มาเอากันวะ บอกเลยฮะ แค่นั่งวาดรูปแบบมันน่าเบื่อก็เลยมาหาอะไรทำ ก็แบบอยากเล่นเกมให้คนดูดูอะไรประมาณเนี้ย เป็น ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ หน้าใหม่แบบหน้าใหม่เลยอะ นี่ฮะตอกไม้ทีละบานฮะจะได้เก็บไว้ใช้นานๆ เวลาโดนผีหลอกมันจะได้หลอกทีละบาน แล้วเราก็จะตายฮะไม่ใช่ เออกันแบบนี้ดีแล้วครับผมเพราะว่าเราต้องวิ่งดูผีตลอดนะเราไม่ใช่ว่าแบบเออมึงหมกอยู่แต่ในห้องไอ้เหี้ยตายตายห่าอย่างเดียวอะว่า จะได้รู้เลยครับว่าผีมันมาทางไหน แนะนำมาแนะนำอย่างยิ่งและยวดด้วย ถ้าเพื่อนมาช่วยต่อก็จะไวกว่านี้ครับ โอ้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 กล้องสั่นกล้องสั่นกล้อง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  กล้อง player กูไปแล้วเนี่ย ถ้ามีเพเอ้ยถ้ามี player โง่ก็เสียใจด้วยครับเนี่ยแบบเนี้ยครับแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบแบบเนี้ยไม่ไม่ไม่ควรอย่างยิ่งครับไม่ควรอย่างยิ่ง ถ้าคุณเห็นเพื่อนมันทำแบบตะเกียนะฮะ เอา เอ่อ ไม้ถูพื้นนะฟาดหัวมันได้เลย เราก็จะเหลือไม้ไว้หนึ่งอันนะฮะ มองหน้ากูดิมึงมองหน้ากู เฮ้ยมึงตอกไม้อะไรมันวะ แนะนำฮะเออคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะก็ให้ pro player อยู่ด้านล่างไป ส่วนคุณที่เล่นไม่ค่อยเป็นก็อยู่ด้านบนก็ได้ สื่อสารกับเพื่อนเอาครับ ส่วนไฟฉายเนี่ยผมจะเก็บไว้เพราะผมจะไปอยู่ด้านล่าง คนที่อยู่ด้านล่างจะเหนื่อยที่สุดนะเพราะว่ามันมีตั้งสี่ห้อง ผีเกมนี้มันไม่ค่อยน่ากลัวฮะแค่รู้วิธีการจัดการก็จบเกมฮะแต่ถ้ามันโผล่มา แบบ โผล่มาแบบ เออ เหมือนมันหิวโซอะมันหิวโซมันจะโซมกูด้วยนะ ก็บอกแล้วนะฮะผมว่าคลิปนี้จะมีคำหยาบคาย เพราะฉะนั้นไดโนเสาร์ที่อายุต่ำกว่าสิบแปดล้านปีห้ามดูฮะ หรือว่ามีพ่อแม่มาพ่อแม่ไดโนเสาร์ทีเร็ก เข้ามาดูด้วยนะฮะ เพื่อเป็น แบบอย่างให้เด็ก อ่าตรงนี้สำคัญนะฮะผมโอ้โหเพื่อนไม่แม่งไม่มาเติมกันเลย จะโดดก้านคออยู่ ผีออกมาเลขสิบสองฮะผีออกมาเลขสิบสองไม่ต้องไม่ต้องหวั่นนะฮะหวั่นทำไม หวั่นเมียข้างๆผมนี่ จะเอาไม้ก้านคออยู่ ผมเคยไปเจอคนอินโดนะเขาเล่นไม่เป็นเขาตอกไม้อยู่ในห้องกล้องวงจรปิดอะตายหมดเลย หมายถึงหมายหมายถึงคนอินโดเหรอไม่ครับหมายถึงผมฮะ แม่งไม่มีใครไปตอกไม้ด้านล่างก็ตายหมดเลย ผีออกมาเลขสิบสองเพราะฉะนั้นเราจะกลับบ้านเขาเออเราจะเข้าไปในบ้านเลขสิบเอ็ด ผีเกมนี้มันจะค่อยๆมาทีละตัวฮะ แนะนำฮะเวลาเล่นเกมเนี้ยเออผมไม่ค่อยแนะนำให้เปิดเออ เปิด frame rate ขณะแบบต่ำสุดคือเลขที่หนึ่ง เพราะอะไร เครื่องผมมันกระจอกฮะ เปิดอันแรกไม่ได้เลยไฟฉายมันจะ bug แบบมองแบบมืดสนิทอะเข้าบ้านไม่ได้เลย <laughs> เนี่ยเวลาแบบเดินเดินเราก็ใช้จิตสัมผัสฮะ มันจะมีบั๊กแบบผีทะลุประตูเข้ามาแล้วก็งาบคอเพื่อนไปกินน่ะ กูหวังว่าข้างบนนั้นมันจะแบบ ดูช่วยนะ ฟังเสียงดีๆฮะมันจะมีแบบเสียงจือเรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยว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 ลองก่อน เพิ่มเสียงนะ นี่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  เสียงแบบเนี้ยเสียงแบบเนี้ยเสียงแบบเนี้ย อยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหน ออกมากูจะลากคอมึงจิ้มแจ่ว อยู่ไหนวะ โอ้โอ้แบตสองเปอร์เซ็นต์ อ้าวอยู่ไหนอะ วัวบน นั่น เอาแตกหนึ่งสวยพี่สวย โอ้จบเกมแล้ว อ่ะดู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  หมอผีบั๊กอ่ะ เอ้า ผีมันบั๊กอะไรวะกดออกแม่ง <laughs> กูหลอน เอาละฮะแค่นี้ก็จบแล้วฮะ อี พี หนึ่งใครอยากให้ดู อี พี สองก็ได้นะครับ แต่ อี พี หนึ่งนี่มันจะตัดหน่อยเพราะว่าเพื่อนตายฮะยังไงก็จบเพราะว่ามันไม่มีคนเฝ้าบนด้วยฝนบนมันตายหมดเลย ถ้ามันกระตุกก็ขออภัยด้วยครับผมเพิ่งทำนะครับ ตอนนี้ เออแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดการพัฒนาช่องนี้ต่อไปนะครับ